กลายเป็นความเคยชิน เป็นชาวสวน 100% แล้วค่ะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น อยู่ในสวนหากไม่ออกไปธุระไหน นี่เลยค่ะ ง่วนอยู่กับการตัดกิ่งตอนต้นเยลลี่ กิ่งแล้วกิ่งเล่า กิ่งแล้วกิ่งเล่า ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆสั่งกันมาหลายๆกิ่งนะคะ นี้เวลามืดค่ำแล้วก็ยังจัดการไม่เสร็จค่ะ คืนนี้คงต้องนำไปทำต่อในบ้านอีกครึ่งคืนนะคะ ทุกอย่างจึงลงตัวค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่ามาตัดกิ่งเยลลี่ในเวลาเย็นค่ะ รากเต็มต้นตอนแล้วนะคะ นี่ดูซิดูซิรากเต็มเลยนะคะ รากเต็มจนขุยมะพร้าวแห้งหมดแล้วค่ะ นี่ต้นเยลลี่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวไปตัดกิ่งเพิ่มเติมค่ะ วันนี้ย่ามอมแมมทั้งวันอยู่เพื่อนๆก็สั่งกิ่งพันธุ์กันมาเยอะดีแล้วค่ะ ที่สั่งกิ่งกันมาเยอะๆ ดีใจค่ะ เหนื่อยอย่างไรก็ไม่ว่านะคะ เพราะกิ่งตอนตอนนี้มีเยอะอยากจะทยอยออกด้วยค่ะเพราะกิ่งใหม่ๆเขาจะได้เติบโตขึ้นมาแทนที่นะคะ แต่หากหมดรอบนี้ก็ต้องรออีกระยะหนึ่งก็เป็นเช่นนี้นะคะ ทุกกิ่งตอนเองกับมือค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านทั้งลมทั้งฝนค่ะ บ้านย่าย่าอยู่สงขลานะคะ อยู่สงขลาช่วงนี้ฝนตก พอฝนตกมีลมพัดแรง กิ่งบางกิ่งก็หักค่ะ นี่ไงคะหักออกมาเลย หักออกมาแล้วมีเถาวัลย์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เถาตำลึงค่ะ มีตำลึงพันอยู่ด้วยค่ะ ตำลึงขึ้นเยอะนะคะ แถวบ้านย่าย่าตำลึงจะมากมายค่ะ ดึงออกมาเลย นี่นะคะ ผจญภัยนะกิ่งเยลลี่กิ่งนี้ค่ะ ผจญภัยด้วย หักเองเลยดีนะที่มาเห็นค่ะ ถ้าไม่มาเห็นปล่อยคาต้นอยู่ อาจจะทำให้ใบเหล่านี้เหี่ยวก็ได้นะคะ ความสุขของคนทำสวนนี่แหละค่ะ ได้พูดคุยกับต้นไม้ นี่เพื่อนเพื่อนดูสิคะ กิ่งเยลลี่ ใบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วกิ่งก็แข็งแรงด้วยค่ะ เพราะต้นเยลลี่ที่สวนย่าย่านะคะเป็นต้นเยลลี่ที่ปลูกลงดินให้ผลผลิตก็คือหมายถึงว่าให้เราตัดกิ่งมาเป็นร้อยๆกิ่งแล้วค่ะ แล้วเขาก็แตกกิ่งใหม่มาเรื่อยๆนะคะ บางครั้งตัดจนนึกสงสารต้นนะคะ แต่ต้นเยลลี่เป็นไม้มหัศจรรย์ค่ะ ยิ่งเราตัดแต่งกิ่งบ่อยเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาสวยกว่าเดิมนะคะ ที่สวนช่วงนี้มีขายทั้งกิ่งตอนที่ตัดจากต้นแบบนี้นะคะ เพราะย่าย่าจะตัดไม่หมดค่ะ จะเว้นในบางส่วนอยู่ที่ต้น กิ่งที่ตัดออกมานี้ไปปลูกลงกระถางนะคะส่วนกิ่งที่เว้นอยู่ไว้ให้เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้กิ่งตอนไปปลูกเอง เพื่อเลี้ยงดูให้เจริญเติบโตเองก็จะมีของส่งให้นะคะ ต้นเยลลี่เป็นต้นไม้มหัศจรรย์ที่เราสามารถนำไปปั่น และทำเป็นวุ้นเยลลี่ได้นะคะ และนำไปปั่นทานเป็นน้ำเยลลี่สดๆก็ได้ค่ะ เมื่อตอนกิ่งการตอนกิ่งจะใช้เวลาประมาณ1เดือน จึงมีรากเต็มตุ้มตอนนี้นะคะ ที่จริงรากจะออกเมื่อ15วันแรกค่ะ แต่ต้องปล่อยอยู่ที่ต้นก่อน ให้รากแข็งแรงจึงค่อยมาตัดออกไปนะคะ ประมาณ1เดือนไม่เกินนี้นะคะ หากเกินนี้ตุ้มตอนก็จะแห้ง และส่งผลให้รากที่อยู่ในถุงหรือในตุ้มตอนนั้นแห้งตามไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดกิ่งเยลลี่จึงมีเวลาของเขานะคะ หากเรารีบนักก็ภายใน 15 วัน แต่ย่าย่าว่าช่วง 15 วันไม่ค่อยเหมาะสมค่ะ ต้องผ่านมาจนถึง 30 วัน จะได้ต้นพันธุ์เยลลี่ที่มีรากแข็งแรงค่ะ กิ่งตอนเยลลี่สามารถตอนได้ตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าฝน อากาศร้อน อากาศเย็นไม่เป็นอุปสรรคนะคะ จะได้กิ่งที่แข็งแรงอย่างนี้ การแพ็คกิ่งตอนส่งให้ลูกค้าวันนี้ต้องพามาต่อในบ้านนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในบ้านย่าย่ารกค่ะ <laughs> บ้านรกเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ กระซิบนะคะ เพราะช่วงนี้ยุ่งมากเลยค่ะ ยุ่งหลายๆเรื่องเลยนะคะ <laughs> จึงเอาเท่าที่เอาได้นะ เอาเท่าที่เอาได้คนเรานะคะ คงต้องทำอะไรได้เท่ากำลังตัวเองนั่นเลยค่ะ มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วมาแพ็คกิ่งตอนส่งให้เพื่อนๆกันก่อน เป็นงานเร่งด่วนค่ะ ตอนก็ตอนเองนะคะ แพ็คก็แพ็คเอง และเดี๋ยวต้องนำไปส่งเองค่ะ ทุกอย่าง ทำคนเดียวจึงเชื่อมือได้เลยว่าของที่เพื่อนๆจะได้คือเป็นของที่มีคุณภาพนะคะ เพราะเราทำคนเดียวก็ประเมินการทำงานไปในตัวเลย และแล้วงานก็เสร็จลงค่ะ กิ่งแล้วกิ่งเล่า ตะกร้าแล้วตะกร้าเล่า เดินทางมาที่ไปรษณีย์นะคะ ก่อนนำส่งไปถึงเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะที่ไว้วางใจสั่งต้นพันธุ์ต้นเยลลี่ และขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย